ฮะ
พี่ป๊อกลดหัวละในเรื่องไหน
สวัสดีนะ FC ทุกท่านนะ ท่อแตก
พี่ป้ากับท้องไว้
ล่าสุดนะท่านผู้ชมทุกท่านพี่ชัยก็มาแก้ไขแล้วเนาะแต่ว่า นะครับมีของมาส่งนะฮะ มีของมาส่งบ้านพี่เหน่งใน FC ทุกท่านนะ โอ้โหบ้านพี่เหน่งนี่จัดใหญ่จริงอะไรจริงนะ FC มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วสายบิวมาแล้วโอ้โหโอ้โหท่อเกือบไม่รอด
ตาดีจังเลย
โอ้โห นี่มันคือ ปอด โอ้โห จัดใหญ่จัดใหญ่เต็มคันรถเหมือนเดิม นี่คือ ปูนแล้วก็หินแล้วก็ทราย โอ้ทีมช่างบ้านนี้เขา ผสมเองเลยเนาะ เขาไม่ค่อยสั่งซีแพคเท่าไหร่ เพราะว่ามันเล็กน้อย ถ้าซีแพคเนี่ยมันต้องงานรีบด้วยเนาะ
ถ้าสั่งแขกมาเพิ่งจะทำไม่ทัน
ล่าสุดนะก็มีอิฐหินปูนทรายมาส่งนะท่านผู้ชมทุกท่าน บ้านพี่หนึ่งนะได้ข่าวว่าจะมีการต่อชานชาลาออกมาด้านหน้าอีกนะท่านผู้ชม นะครับเมื่อกี้ช่างเขาเปิดเผยความลับที่ไม่มีใครรู้มาก่อน
ความลับคืออะไรคะ
นี่เขาจะทำชานชาลาออกมาข้างหน้า
รู้แล้ว
ฮะ
รู้แล้ว
เขายังไม่เคยเปิด
เปิดเมื่อเช้า
เขาเพิ่งจะเปิดเมื่อกี้นี่
อ๋อเหรอครับผม
ใช่
ใช่ไหมครับ
ใช่
เขาทำอะไรนะครับผม
เขาเพิ่งจะเปิดเผยว่าจะทำชานชาลา
เบียงออกมา
อย่าไปเดินเตะเชือกเขานะ <laughs> เรามองดูใสๆแต่ข้างในคือเชือก
อ๋อ
ใช่ พี่เสือไม่รู้เหรอเมื่อกี้นี่โอ้ยตายแล้ว
เกือบแล้ว
นะเกือบไปแล้วท่านผู้ชม ล่าสุดนะ
เอาเลย
โอ้แจ๋วเฮ้ย รถกระบะดำแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะ น่าซื้อเอาไปแก่ฟืนอยู่เฮือนพี่น้อง นี่นะบ้านพี่เน่งก็น่าจะสั่งอิฐ หินอย่างละ2 คิวนะ FC อย่างละคิว อือหือ
นะเท่าที่เราดูคร่าวๆก็น่าจะมา
อย่าไปเตะเชือกเขา เกือบไปแล้ว
ว่างนะประมาณ
ค่อยลืมข่าว
<laughs>
อันนี้คือที่เสือเดา
เพิ่นถึงใหม่บอก
เอออย่าไปเตะห้องเขา
เอ้า
นี่คือตำแหน่งความว่าง
สั่งมายางละคิว ยางละ2 คิวหรือยางละคิวนี่แหละพี่น้อง นะสร้างเตะเองบัดนี้
ละ
แม่บ้านพี่เหน่งนี่ออกมาจะเป็นรูปร่างแบบไหนคิดไม่ออกเลยนะท่านผู้ชม
ต้องตามดูไปทุกๆคลิป
ใช่
ถึงจะทราบนะฮะ
คือเขาทำระเบียงข้างหน้าเราก็ยังนึกไม่ออกว่าระเบียงจะมีหลังคาไหมหรือว่าเป็นระเบียงเฉยๆถ้าไม่มีนี่คือได้
ไม่น่าจะมี
feel
ได้ feel
ใช่
ครับผม
ได้ feel นั่งจิบกาแฟยามเช้าประมาณสัก
เ
7-8 โมงนี่คือร่มเลย
ฝนตกก็จิบกาแฟกลางสายฝน
ขาบอกในคลิปเสือพาไปเมื่อคืนนี้แล้วครับ
ว่า
เป็นระเบียงตัว L เชื่อมบ้านนกดาวหลังที่หนึ่งและหลังที่สองไว้ด้วยกัน
ตัว L
ครับผม
ระเบียงตัว L ยังไงอ่ะ
ครับผมก็นี่ไงจึ๊ก
นี่
จึกนั้นมานี่
ไง
ถูกต้องนะฮะดูตามมือเลยนะฮะทุกคนนี่นะฮะ
นี่
นี่มันจะมาแบบนี้นะตาม
แบบนี้นะ
เอา
มือเราแหละ
แบบนี้
ไม่ใช่แบบนี้เหรอ
นี่หันให้ถูก ดูช่างยิ้มเลย
มาไง
ไม่ใช่ อันนั้นมัน mini heart
มาไง
อันนั้นมัน mini heart
อ่ะฮะ
โอ้ย
ตัว L แบบนี้
โอ้ย
นี่นี่
เป็นตัว
<laughs>
L เนาะนะฮะ
นี่ FC
นี่นะฮะดูตามมือพี่เสือก็ได้นะฮะเป็นตัว
นี่ยาวมาจากนู่นมานี่แล้วก็ยาว
L
ก็สรุป
หรือจะดูตามนี้ก็ได้
เท่าที่ผมสังเกตดูนะ เนี่ยเขาจะเชื่อมตรงนี้ทำเป็นเสา
มานี่
ครับ
เขาจะทำเป็นฐานแบบนั้น
มานี่
ครับ
แล้วก็ตรงนู้นแล้วก็ตรงนู้น
นี่กว้างมากเลยนะระเบียง
คือระเบียงเนี่ยผมบอกตรงเลยนะว่าบรรยากาศมันได้ feel มาก
ดีมากแล้วตอนเช้านั่งจิบกาแฟ
ใช่
TP Coffee มองพระอาทิตย์นะขึ้นจากทางนู้น
เวลาฝนตกเนาะ
ครับ
เวลาฝนตก
ฝนตกรินริน
เรา ถ้าเกิดแบบเอาว่าแบบภาษาบ้านเราคือนั่งโง่ๆตากฝนน่ะโอ้โหสุดสุดฟินน่ะ ใช่
โง่ๆตากฝนไม่เท่าไหร่นะโง่ๆตากแดดนี่
และความพิเศษนอกเหนือจากนั้นอีกนะฮะเขาจะทำรั้วคาวบอยนะครับผม
รั้วคาร์บอย
คาวบอย
ครับผม
รั้วคาราบาว
ไม่ใช่ครับ
ทำตรงไหนอีก
รั้วข้างหน้าเนี่ยฮะทำรั้วคาวบอยข้างหน้าแล้วก็
คาร์บอยคือยังไง
ปลูกลงต้นไม้นะฮะ
เดี๋ยวอธิบายคำว่ารั้วคาร์บอยก่อน
เป็นรั้วสีขาวสูงแค่ประมาณ75
ตรงเขตนู้นเหรอ
เซน
75 เซน
แล้ว
รั้วคอกม้านั่นแหละ
ประมาณนี้ไหม
ประมาณนี้คอกม้า
เพื่
ประมาณขาเรา
รั้วคอกม้า
อ
ต้นขา
เพื่อให้เป็นจุดถ่ายรูปจุดที่พวกเรามาทำคลิปมาไลฟ์สดจะได้ดูแบบสวยงาม
อ๋อ นึกว่าแกจะเลี้ยงวัว
ไม่ แล้วก็จะปลูกต้นไม้นะแถวนี้ก็จะปลูกต้นไม้นะครับผมนะปลูกต้นไม้ดอกไม้
นึกว่า อ๋อ แล้วใต้ถุนบ้านนี่แกจะทำอะไรแกจะเอาไว้อย่างนั้นบ่
แต่งเปไว้ให้พี่นาย
ให้พี่นิกมานอนเล่นครับ
สรุปแล้วล่ะสรุปแล้วซุมเจ้ามาถามกันหรือซุมเจ้าจะไปดูช่าง
ผมบอกตรงๆผมอยากจะแนะนำเขามาก
ว่า
ว่า
ด้านล่างนี้ให้เอาทรายลง
ไม่ดูนะชุมพวกเจ้าน่ะ
เอาทรายลง
เพื่อให้นิกกี้
นอน
มาเล่นทรายนอนเล่น่
ใช
เมื่อวานนี้พี่เหน่งพี่เมย์ให้ฉายาพี่นายว่า QC
ว่า QC
นะมันก็
นี่ไง
แจ๋ว
QC
ผมไปก่อนนะ
ครับผม
แบดมาเบื่อดึงในซาดแบดกันไหน แบดงอไอ้งี้จ้ะ
เร็วมากนะแป๊บเดียว
นะ ทำเร็ว
เชื่อมเหล็กออกมาแล้ว
คิดเร็ว
พรุ่งนี้ก็
คือเมื่อคืนเนี้ยถ้าใครได้ดูคลิปก็เขาเพิ่งพูดกับช่องเสือผ้าใบไว้แมป
คิดเร็วทำเร็ว เปิดเผยอยู่ช่องเดียวเหรอ
ครับผมช่องเดียวจริงๆก็เท่ากับว่าคิดเมื่อคืนแล้วก็ทำวันนี้เลย
รู้ได้สเต็ปช่องเดียว คิดปุ๊บทำปั๊บ
คิดปุ๊บทำปั๊บนะ คิดปุ๊บทำปั๊บ
เพราะว่าช่างพร้อมอยู่แล้วไง
นะครับทีมช่างคุยแล้ว สมาชิกทีมก็เร็วมาก
โอ้ช่างทุยนี่น่าจะได้ทำงานตรงนี้อีกเป็นปีอ่ะ
จ้างคุยตลอดชีวิตเลยพวกเจ้าสามคนตลอดชีวิตเลย
รับงาน รับงานตรงนี้ไปเรื่อย
ทำงานตลอดชีวิตเลยเหรอ
มาไล่กันนะกันนะตลอด
ไม่ให้กลับไปหาลูกเมียเลยเหรอ
ไม่แล้วเขาก็จะให้เจ้าดูแลอยู่ตรงนี้ก็ทำความสะอาดหรืออะไรทุกอย่างนี่แหละ
ๆรู้ว่านะ ช่างทุยจะอยู่จนทำ YouTube เป็นนั่นเลย
กลับบ้านอีกทีเมียจำไม่ได้แล้ว
อ๋อ นั่นขอบ้านเลขที่เอาซื้อผมมาลงนี่ก็ได้
เจ้าเอาเมียเจ้ามานั่งเจ้าทุย
ไม่แน่นะพี่หนึ่งพี่เมย์อาจจะ
ไม่แน่นะดูแน่นอนอยู่แล้วแต่ว่าไม่แน่นะแต่ว่า
จ้าง
สุดรอบ่มาบ่มื้อนี้นะ
ยาย แล้ว
เพิ่นเหงาเลยเนาะเพิ่นบ่มีหมู่เล่น
พวกเจ้าจะได้มาอยู่นี่แหละตลอดไป
ไม่ได้ทำหรอกแป๊บเดียว
ทำก็แก๊กๆนี่แหละ
เห็นช่าง เอาเหล็กใส่เข้าไป
แล้วก็เก็บกวาด
เรียกเมื่อเช้า ไม่มั่นใจเลย
เด็กไม่ใช่ธรรมดาเด้อแกชอบสะอาดเด้อ
น้ำต้นหมอกต้นไม้ไปแล้วเนาะ
แม่นลูกแม่น
สวนหยอกสวนย่อมข้างหน้า
แม่น
ก็อย่าลืมนะฮะดูนะดูคลิป
เจ้า จะได้ไปที่ เลยน้ำหนักมือเบา
ดูโฆษณาให้ด้วยเนาะนะอย่างน้อยช่องต่างๆนาทีแล้วก็อย่าลืมสั่งซื้อผลิตภัณฑ์
ก็สวยกว่าก่อน
TP Skin นะ TP Coffee
สวนหย่อมสวนเยี่ยม
เอาอ้ายเฮ็ดหยังมันน่ะนี่
เด้อทางหลัง
เฮ็ดฐานเสาเพิ่นสิต่อออกมาทางนี้บ่คะ ข้างๆกระต่อบ่อ้าย
เด้ออยู่ทางนี้
โอ้โยกว้างกว่าเดิมนะคะต่อทั้งข้างข้างหน้าด้วยเนาะทำระเบียงหน้าแล้วก็ข้างๆด้วยนะคะ
เจ้าตลอด
เพราะว่าด้านข้างก็มีประตูออกตรงนั้นนะคะ
เดี๋ยวก็ประมาณนี้นะ
ด้านหน้าก็มีประ